ยละเสียงเอ๋ยเสียงดังก้อง โอ้ยน้ำตาเป็นของมาจากพ่อจากแม่ได้ละนาย มาบัดนี้ลูกไปอยู่ใส่แดน คำแรงมาลงคอยคอย น้ำตาย้อย แม่ห่วงน้ำตาย้อย พ่อห่วงน้ำหัวหน้าคำ อ๋อ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ย โอ้ย ละนาม บัดนี้พ่อไม่เลี้ยงลูกน้อยมันลำบากเหลือหลายคำเอ๋ย บ่ว่าหญิงหรือชายสิเกิดเป็นดอกมาแล้ว หากปันแต่งเพชรบานแก้วแต่ในคันเป็นก้อนเลือด10 เดือนออกมุมทองมันดาแล้วจังแม่นคน พ่อแม่ลำบากล้นกว่าเสียใหญ่เป็นมนุษย์ดอกคำเอ๋ย พ่อแพงบุตรแม่แพงบุตรก็สุแล้วให้ฟังไว้ หมดบ่ยอมให้มาไกลให้บ่ตอมอินบ่ไตดอกคำเอ๋ยก็สิใหญ่เป็นทอนี่แม่ใบขี่ดอกก่อนง่าย
ม่วนหลายครับม่วนหลาย ครับนี่กำลังเซ็ตอุปกรณ์ต่างๆครับอาจารย์เอก เนี่ย
ครับทดสอบ
ลองไมค์ครับลองไมค์
ระบบไมค์
<laughs>
ครับ
กำลังลองระบบใหม่นะครับเนี่ยกับตู้เนี่ยครับตู้ลำโพง ครับเป็นเจ้า TD1 แล้วก็เจ้าลำโพงต่างๆชุดเครื่องเสียงครับวันนี้ ครับ บรรยากาศชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะครับกำลังลองเสร็จระบบครับชุดนี้ ใส่ไดวอลแลกครับชุดนี้ไดวอลแลก ครับตัวเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับเนี่ยลองใส่อุปกรณ์ต่างๆ ก็มีหลากหลายชุดโปรโมชั่นนะครับวันนี้ ขอบคุณครับบรรยากาศวันนี้ครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ 12 กุมภาพันธ์ครับวันนี้ 2565 ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับ วันนี้เล่นทุกแผนกครับวันนี้อุปกรณ์ต่างๆครับอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียง อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ก็ทยอย เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนี่ครับ 8x8 นี่ก็ประกอบเตรียมส่งมอบแล้วก็ 4x4 นะครับ นี่ครับเตรียมเดินทาง เมื่อวานนี้คอลัมน์โอ้โหนี่ครับ คอลัมน์ขายดีครับคอลัมน์ ครับ นี่นะคอลัมน์อุปกรณ์ต่างๆนะครับฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันที่อุบลราชธานีครับเราไปดูข้างนอกต่อครับวันนี้ ตอนนี้ก็ลองเรียบร้อยตอนนี้ครับไปดู ข้างนอกก็กำลังวุ่นครับข้างนอก นี่ครับ เราก็กำลังวุ่นกับงาน packing ครับ งาน packing ตอนนี้มิกเซอร์ครับมิกเซอร์ <laughs> ใหญ่ ซิลิไฟ วันนี้คอลัมน์ขายดีครับวันนี้คอลัมน์ก็ประมาณเกือบ30 กว่าใบครับเตรียม packing ส่งเนี่ยครับ เดี๋ยวสินค้าขายดีครับคอลัมน์นี่ครับประกอบเยอะ แพ็คส่งเยอะมากครับคอลัมน์ ครับเกือบ40 ใบถือว่า packing ส่งลูกค้าพอติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยแล้วกันครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ 0856313001 ตอนนี้ก็เป็นมือสองครับที่กำลัง เตรียมอุปกรณ์ฝั่งนี้ก็เป็นมือหนึ่งครับนี่ ผมบอกเลยเป็นอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงครับกำลังเตรียมส่งมอบชุดเป็น 4x4 ครับ นี่ก็สินค้าขายดี คอลัมน์4 นิ้วคูณ 4 ดอกในระบบการ packing ฝากติดตามทุกโปรด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นมากมายที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ 0856313001 มาตินก็นี่นะครับ 1,999 บาทโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ตะแกรงปั๊มโรงงานไม้อัดแท้ไม้ดีทีเด็ด7 ชั้นนะครับ20 มิลเต็มนี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนี้ยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะเลย <laughs> ฝุ่นเยอะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่นะครับเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนี่นะครับทยอยส่งมอบลูกค้าขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโปรโมชั่นมากมายวันนี้ 12 กุมภาพันธ์ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์คอลัมน์ขายดีครับคอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์4 นิ้ว 4 ดอกเมื่อวานนี้เกือบ30 กว่าใบวันนี้ก็เกือบ38 ถึง 40 ใบนะ ถึงไหมถึง 40 ใบไหมวันนี้
ถึงครับ
ถึงนะนี่ครับนี่ขายดีครับตู้คอลัมน์ สินค้ายอดฮิตเราตัวนี้ครับกับคอลัมน์นี่นะครับ คอลัมน์ขายดีมากครับคอลัมน์ วันละ20 กว่าใบกับ30 กว่าใบ แต่คือให้ลูกค้าดูข้างหน้าก็มีไหมแพ็คที่แพ็คไปมีไหม
ใช่ครับ
เราไปดูข้างหน้าเลยครับข้างหน้า ประมาณกี่ใบที่แพ็คไปข้างหน้า
ข้างหน้ายังไม่ไปครับ
ยังไปนะโอ้ทยอยประกอบกำลังทยอยประกอบทยอยแพ็คนะครับฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณท่านที่เกียรติติดตามรับชมนะครับที่บรรยากาศชุดเครื่องเสียง2x2 4x4 แล้วก็ 8x8 นะครับ นะอุปกรณ์ต่างๆนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ตู้ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆ BV 18 นิ้วก็ 2,590 บาทนะครับตู้เปล่าไม้อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดครับส่วน sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนี่ก็เป็นตัวนี้นะ นี่ครับ18 นิ้ว แล้วก็มีที่เป็น15 นิ้ว 1,999 บาท ครับแม่อัตราเขา20 มิลด้วยกันเลยครับนี่ครับ ไม้นี้ที่เด็ด7ชั้นตัวนี้ครับสำหรับเจ้ามาตินตัวนี้แบบตะแกรงปั๊มโรงงาน ในประมาณ30 กว่าใบครับ ขายดีจริงครับนี่คอลัมน์เล็กตัวนี้คอลัมน์เล็ก4 นิ้วคูณ4 นิ้ว ตัวนี้คือแพ็คทั้งหมดแล้วใช่ไหมนี่ แพ็คทั้งหมดนะนี่ครับ นี่คือรอ packing ครับเราถึง เปิดรับเนี่ยครับ คือตู้คอลัมน์นี้เราได้มันลึกขึ้นมากว่าเดิมเพื่อให้มันมีติดโลเข้ามาครับให้มีติดโลเข้ามาความลึกก็จะเพิ่มความลึกเข้ามา ครับจากปกติก็จะไม่ลึกขนาดนี้ครับ เพิ่มความลึกเข้ามาเนี่ยก็ทยอยฝั่งนั้นก็เป็นมือสองครับกำลังรันกัน มือหนึ่งมือสองฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับกับอุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ sub bass เทอร์โบก็ 2,550 บาทนะตู้เปล่าไม่อัตราภูเขาเนี่ย BV 18 นิ้ว ดูเนื้อสีครับเนี่ย <laughs> ดู คือสีนี่พ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับคือที่ร้านคือ กฎของทางร้านหรือว่า ระบบของทางร้านนี่คือพ่นยังไงไม่ต้องประหยัดสีครับนี่ครับทีมช่างเราพ่นแบบ อัดเต็มที่ครับ หมดเยอะไม่ว่าขอจะได้พ่นนะครับ <laughs> คือทีมงานเรามีแต่ทีมงานวัยรุ่นนะครับนี่พ่นอย่างเดียวครับทีมงาน ขอบคุณท่านที่เกียรติรับชมนะครับโปรโมชั่นมากมายที่อุบลราชธานีครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์วันนี้ 12 กุมภาพันธ์บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับขอบคุณในการติดตามนะครับสวัสดีครับ